ที่คนนู้นให้น้ำเกลืออยู่นะคะ
นี่ว่าติดใจเลย
เราจะ
นี่เออ
เราจะมาให้เวลาโดยการปีนขี่แสนรักนะคะ
อ่ะนอนลง
บอกเลยว่า
นอนลงนอนลง
ตัวเล็กขี่ไม่ได้ ก็เลยต้องมาขี่ตัวใหญ่ เพราะไม่เหนียวพอ
นอนลง นอนลง
แสนรัก
นอนลงนอนลงเร็วนอนลง
บิน เอาดีๆนะลูก
มา
เอาดีๆนะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยนอนลง
โอ้อันนี้
นอนลง
อันนี้เป็นวิธีขึ้นแบบง่ายค่ะ เคยเห็นควานขึ้นคือขึ้นแบบปีนอย่างโหด
นอนลง
เอาตัวปวนมาแล้วโย่เอา
ไปลงด้วยเด้เลย
เอา
เอาเอา
ทำไมลง
ไม่ต้องลง
ขึ้นขี่คออ่าจับหัวดี
นี่ขี่ขี่ขายกับหมอด้วย
เออเออ
ขึ้นขึ้นลุกลุก
เอ้ย
ลุก
เออ
ขยับมากันนะขยับมากันนะขยับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงขยับลงมาที่คอลงมาที่คอ
เกรงไปทั้งตัวแล้ว
กระเดบกระเดบนะกระเดบลงมากันนะ
ลงมาที่คอทำขาอ่อนๆนะครับหมอ
เออกระเดบกระเดบไปอีกกระเดบไปอีกกระเดบมาอีกกระเดบมาข้างหน้าอีก
ค่ะ กระโดดอีก
กระเดิบมาข้างหน้าอีกเออ
เออมันเต็มเต็มนั่งเต็มเต็มก้นเลยเออเนี่ย
จับไหนอะจับไหนอะ
ไม่ต้องจับทำขาอ่อนๆทำขาอ่อน
ขาอ่อน
เอาไม่ไม่
อุ้ยอ่อน
ยืนยืนนั่งตัวตรงตรงๆนี่
นั่งตรง
ขยับมาข้างหน้าอีกขยับมาข้างหน้าอีก
ควาน ยัด
เฮาเฮาเฮา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยไปเลยไปไปเลย
อ๋อไปไปเลยเหรอ
อ้าว bye bye หมอ
ควาน
bye bye
ใจร้ายอะควานคือมันมันแบบนั่งแบบควานไม่ได้อะมันเสี่ยวอะ
ไม่หมอต้องขยับมาข้างหน้าอีก
ขยับไปก็ได้อย่าอย่า
ขยับข้างใน
เออขยับมาข้างหน้าอีกกระเดบต้นยิ้วคอเลยต้นต้นคอเลยเออไปอีกให้เต็มเต็มก้นเต็มเต็มก้น
นั่งบนสบา
เต็ม
ตรงไหนเต็มหรือยัง
เต็มแล้วค่ะ
เออเต็มแล้วปล่อยปล่อยมือธรรมดาเลยอ่า
ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือ
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
เฮ้ย
มันโยกไปทางไหนเราก็โยกตามเลยเออไม่ต้องเกรง
ดูอามอนอะมอนเออเออเออมอนเออ
เออ เอาน้องก็ไปนู่น
มามามาเดินนะมา
แสนรัก
มา
ดีๆนะลูก
ไปนู่นแล้วก็ไปนู่นแล้ว
เอาเราไปเข้าป่ากันครับ
เข้าป่า
แล้วก็คุณหมอก็ไปคนเดียวเลยครับผม
เออ
ไปแล้วนะครับแต่ตัวเล็กตัวใหญ่โอ้โหหมดเทียบ
บอกเลยขี่ช้างไม่ง่ายอ่ะ
เทียบยาวมันหมอเทียบได้เอาดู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 
เฮ้ยเด็กขี่ชิวกว่าฉันอีกอ่ะ
เออกินยาแล้วพากินยาแล้วสบาย
ว้าวมันมือปวดตอนนะ
เออ
เป็นไรล่ะสนุกนี่ล่ะสนุกน่าสนุก
เดี๋ยวเทียบได้อ่ะ ดูงามเลย
ไปคอมอยากกัน
เอา
เออเอาเทียบได้อาจารย์ไปดู
เอา
โหนี่คือวิชาทรงตัวของแท้
อ้าวลงได้แล้วค่ะ
เราต้องทำตัวให้ดูหน้าชิล
อ้าวลงเลย
เอาหน้าให้ดูแบบอ้า
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
กัน
แบบชิลมาก
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ถูกลูกคนพิการ
มามันขี่เบียร์เร็ว
มันสูงมากอ่ะ
เรากลัวความสูง
เราเรา
ถอยหลังหน่อยนี่ถอยหลังหน่อยลูก
ไม่เราเร่งช้างเป็นปะเนี่ย เราควบคุมช้างเป็นปะ
ไม่ไม่เคยเห็นควานเร่งแล้ว เราห้ามเอาติดเท้าอ่ะแบบกระแทกกระแทกเลย เพราะว่ามันจะวิ่งจะรัก
คนขี่ไม่เป็นมันไม่วิ่งหรอก
อ๋อ ขึ้นไม่เท่าไหร่
ย้อนแสง
แล้วคือควานทิ้งแล้วนะคะ คือควาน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 ทิ้งอยู่แล้ว
ไม่ไปเซลฟี่ข้างบน
เซลฟี่ข้างบน คืองานต้องยากขนาดนี้หรือเปล่าคะ มันกลับกล้องได้ปะ
เออไม่รู้กลับไงอะ
นี่นะคะ คือวิวบนหลังช้าง เสี่ยงชีวิตไปอีก เอ่อ กลับกล้องยังไง นี่นะคะ เพื่อนที่ดีก็คือยืนถ่ายรูปนะคะ <laughs> แล้วนั่นควานก็คือไปนั่นแล้ว
เราไปสู่ของจริงเรียนหมอเรียนเรียนกับช้างต้องปฏิบัติตามทฤษฎีของจริงเลย
ค่ะ เชื่อค่ะ นี่คือวิวบนหลังช้างนะคะ เผื่อใครไม่เคยเห็นอ้าเออมันก็จะมีความ ไม่มั่นคงอย่างแรง ขอโทษในความภาพไม่ดีนะคะ เออ ก็มาเอาไปเร็ว นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กำลังกินหญ้า หูหูอ่ะ
จบคลิปจบ
ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาบนหลังช้างแล้ว ต้องลงก่อนไหมเราจะทิ้งฉันไว้อย่างนี้เหรอ
จบคลิปแล้ว
อ๋อ เขาจะให้จบคลิปแล้วค่ะ ก็คือจะอยู่บนนี้ แล้วก็ลงไม่ได้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย.